ฝันให้ไกลต้องไปให้ถึง ใช้บัญชีก้าวไปสู่ Smart Farmer แหมแหมใครๆก็อยากจะเป็นเกษตรกรยุคดิจิตอลหรือที่เรียกว่า Smart Farmer แล้วเกษตรกรไทยจะพัฒนาก้าวสู่การเป็น Smart Farmer อย่างยั่งยืนได้อย่างไร สิ่งสำคัญคือเกษตรกรคนนั้นๆ ต้องได้รับการพัฒนาทักษะ สาม ส่วน คือ หนึ่ง ทักษะการบริหารจัดการ พื้นที่เกษตรกรรม แรงงาน ทุน การเพาะปลูก เพาะเลี้ยง และผลิตวัตถุดิบทางการเกษตร สิ่งเหล่านี้ข้อมูลในสมุดบัญชีช่วยได้ สอง ทักษะการแปรรูปที่ต้องสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค เป็นไปตามระบบมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหาร สาม ทักษะที่แสดงถึงความเป็นเกษตรกรมืออาชีพ วางแผนในเชิงธุรกิจ พร้อมแบ่งปันบทเรียนแก่สาธารณะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ส่วนหนึ่งของการพัฒนาเกษตรกรให้เป็น Smart Farmer ก็คือการพัฒนาความรู้ความสามารถด้านการบัญชีของเกษตรกร โดยพัฒนาตนเองจากเกษตรกรแบบดั้งเดิม เป็นเกษตรกรสมัยใหม่ หรือเป็นเกษตรกรแบบผู้ประกอบการ ด้วยการรู้จักการบันทึกบัญชีและมีความเข้าใจ สามารถใช้ข้อมูลทางบัญชีเพื่อการบริหารจัดการธุรกิจ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มโอกาสและขีดความสามารถในการแข่งขันของสินค้าเกษตรภายใต้การสนับสนุนและบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐ ทราบแบบนี้แล้ว ติดต่อสอบถามและร่วมเรียนรู้การทำบัญชีกับครูบัญชีอาสาประจำท้องถิ่นใกล้บ้าน หรือที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก ใกล้บ้านกันนะครับ ทำบัญชีเป็นเห็นรายจ่าย ใช้บัญชีได้ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตความจนได้แน่นอนครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์